สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านครับ วันนี้จะมานำเสนอโครงการ Project ดิฟ การจัดการข้าวพื้นเมืองบ้านตะปอเยาะเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตชุมชนสู่การยกระดับรายได้ที่ยั่งยืนนะครับ โดยมีกับผมอาจารย์ Sulaiman ดร อาจารย์ดร Sulaiman CHE-ABU นะครับ สังกัดคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสเป็นหัวหน้าโครงการในการรับผิดชอบครั้งนี้จากการลงพื้นที่นะครับ พบว่าหมู่บ้านตะปอเยาะมีจุดเด่นไม่ว่าจะเป็นทุนธรรมชาติทุนมนุษย์ทุนกายภาพทุนสังคม พบว่ามีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์นะครับ เนื่องจากว่าติดภูเขาแล้วก็มีพื้นที่ราบลุ่มในการทำนาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เกษตรกรส่วนประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็ทำการเกษตรอยู่แล้วนะครับ เป็นพื้นที่ที่ใกล้กับตัวจังหวัดนราธิวาสนะครับ แล้วก็ใกล้กับตลาดชายแดนไทยมาเลนะครับ แล้วก็พบว่าชาวบ้านเนี่ยมีความร่วมมือในการทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจชุมชน ซึ่งมีค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจชุมชนทำขนมนะครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทางด้านการปลูกผักสวนครัวก็มีเหมือนกันนะครับจากการลงพื้นที่ก็พบว่าประเด็นปัญหาของการทำการเกษตรในการปลูกข้าวก็ส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรเนี่ยปลูกข้าวเพื่อการบริโภคเป็นหลักนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการดั้งเดิมในการผลิตข้าวนะครับ ไม่มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆในการที่จะมาเพิ่มผลผลิตให้ข้าวสูงขึ้นนะครับ เกษตรกรขาดความรู้ในการจัดการในเรื่องแต่เมล็ดพันธุ์แปลงนา การจัดการโรคและแมลงนะครับ และส่วนที่สำคัญก็คือพบว่าพื้นที่หมู่บ้านตะปอเยาะเนี่ยมีพื้นที่นาร้างเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ ดังนั้นวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็คือเพื่อเพิ่มผลผลิตข้าวพื้นเมืองเนี่ยโดยการใช้เทคโนโลยีเพื่อลดต้นทุนนะครับ ต่อมาก็คือการแปรรูปผลิตภัณฑ์สู่การผลิตเชิงอุตสาหกรรมในอนาคต ต่อมาก็คือการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้ทันสมัยคงทนสวยงามนะครับ และช่องทางที่อันที่วัตถุประสงค์ที่สี่ก็คือการสร้างช่องทางการตลาดที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ โดยงานวิจัยครั้งนี้ก็คือมีอยู่ประมาณประกอบไปด้วย เจ็ด process ด้วยกันนะครับ ก็คือตั้งแต่แรกเลยก็คือการลงพื้นที่พบปะพูดคุยชี้แจงโครงการให้กับผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นอบต.ผู้ใหญ่บ้านให้เขารับทราบแล้วก็รวมถึงเกษตรกรชาวบ้านด้วยกันก็ให้เขารับทราบว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ต่อมาก็คือหลังจากนั้นเราก็จะลงสู่การถ่ายทอดองค์ความรู้ในการผลิตข้าวแบบครบวงจรนะครับ ให้ความรู้ทางด้านการจัดการลดต้นทุนการผลิตไม่ว่าจะเป็นการใช้สารชีวพันธุ์ในการกำจัดโรคและแมลงนะครับอันต่อมาก็คือ process ที่สี่ก็คือการส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวพื้นเมืองนะครับอันต่อมาก็คือการส่งเสริมการออกแบบบรรจุภัณฑ์นะครับให้กับผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านนะครับ แล้วก็เพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้กับเกษตรกรนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเราผลักดันให้ผู้ปลูกข้าวเนี่ยเป็นผู้ประกอบการในการผลิตข้าวพื้นเมืองนะครับ โดย process ของงานนี้เนี่ย value chain ของงานนี้ก็คือสามารถที่จะ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยตั้งแต่เกษตรกรเองผู้ปลูกข้าวเนี่ยก็จะได้องค์ความรู้ในการผลิตข้าวที่ลดต้นทุนแล้วก็มีมูลค่ามีรายได้มากขึ้น ต่อมาเกษตรกรสามารถผันตัวเองเป็นผู้ประกอบการในการ จำหน่ายในการจำหน่าย ผลผลิตข้าวไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร หนึ่งกิโลห้ากิโลซึ่งทำให้มันมีมูลค่ามากขึ้นนะครับโดยตรงกับผู้บริโภคแล้วก็ สามารถที่จะแปรรูปผลผลิตข้าวไม่ว่าจะทำเป็นแป้งเป็นน้ำมันรำข้าวเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้กับ ตัวสินค้าข้าวพื้นเมืองเองนะครับ โดยหลังจากที่โครงการนี้เสร็จสิ้นลงนะครับก็จะพบว่าสามารถที่จะให้เกษตรกรเนี่ยมีประมาณห้าสิบรายเนี่ยมีองค์ความรู้มากขึ้นแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นสามารถแปรรูปผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นอย่างน้อยๆเนี่ยสี่ผลิตภัณฑ์นะครับเกษตรกรมีองค์ความรู้แล้วก็สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ให้กับเกษตรกรท่านอื่นๆได้อีกนะครับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจก็คือ ชุมชนเกิดมีรายได้หมุนเวียนเศรษฐกิจจังหวัดก็อาจจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับผลกระทบทางด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมก็คือเราสามารถสร้างพื้นที่สีเขียวมากขึ้นลดพื้นที่นาร้างแล้วก็ชาวบ้านมีความร่วมมือกันมากขึ้นนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคณะกรรมการที่รับฟังนะครับก็สวัสดีครับ